ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 2 ผมก็ยังอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิ่งที่หลบภัยทางอากาศ สมัยสู้รบ สมัย ผกค. สู้รบกับทหารไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นคล้ายๆ ถ้ำโป่ง อาศัยหลบภัยข้างใน อยู่ได้หลายคนนะครับ พี่น้องชาว AFC นอนได้ หลบภัยทางอากาศ และหน้าฝนยังหลบฝนได้นะครับ พี่น้องชาว AFC ทางทหารทิ้งระเบิดมาก็บ่เป็นหยังนะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ
อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel
วีรัตน์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน ผมอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า EP นี้ก็เป็น EP ที่ 12 เป็น EP สุดท้ายของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ก็ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับว่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติภูหินร่องกล้า ที่หลบภัยทางอากาศของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ พี่น้องชาว AFC ไปเบิ่งไปชมกัน ACHILL Channel ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้อง คลิปนี้เป็น EP ที่ 12 ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC ไปสำนักงานอำนาจรัฐ ไปที่หลบภัยทางอากาศของ ผกค. นะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นพื้นที่สู้รบสมัยสงครามคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สู้รบกับทหารไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC สถานที่ 5 สถานที่ 15 ผมจะเล่าความเป็นมาของที่หลบภัยทางอากาศของพื้นที่สู้รบนะครับ พื้นที่หลบภัยทางธรรมชาติ ซึ่ง ผกค. พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช้เป็นเกราะป้องกันเพื่อลดความเสียหายในการสู้รบ นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่เก็บเสบียงอาวุธ มีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่สองแห่งด้วยกัน ก็คือโรงเรียนการเมืองกลางทหารประมาณ 200 เมตร และอีกจุดหนึ่ง ได้อยู่บ่ต่ำกว่า 500 คน และอีกเที่ยงที่สองสำหรับผู้มีอำนาจรัฐ สามารถจุคนได้บ่ต่ำกว่า 200 คน <coughs> นะครับพี่น้อง แล้วเข้ามาเบิ่งสำนักงานอำนวยการรัฐ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติไปประมาณ 3 กิโลนะครับ พี่น้อง เฮาก็จะเดินไปที่หลบภัยทางธรรมชาติ <coughs> ครับ ไปที่หลบภัยธรรมชาติกันนะครับ การสู้รบว่ามันเป็นยังไง พี่น้องชาว AFC ที่หลบภัยธรรมชาติของการสู้รบของ ผกค. หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC มันเป็นแบบนี้บ่ เฮาก็จะเดินเล่นเดินเบิ่ง EP เนี้ยน่าจะเป็น EP สุดท้ายของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจริงๆ EP นี้ <coughs> น่าจะเป็น EP ที่ 12 ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ <coughs> พี่น้องชาว AFC ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC ไปเบิ่งที่หลบภัยทางอากาศของ ผกค. นะครับ พี่น้องชาว AFC ว่ามันเป็นยังไง <coughs> แต่เฮาจะบ่ไปพื้นที่รัฐ เพราะมันออกจากเนี้ย 3 กิโลนะครับ <coughs> แต่เฮาจะไปเบิ่งที่หลบภัยทางอากาศของ ผกค. ที่สมัยสู้รบกับคอมมิวนิสต์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่เนี่ย คล้ายๆ เนี่ยก็มีความสวยงามนะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นคล้ายๆ โป่งถ้ำนะครับ <coughs> นี่ก็คือที่หลบภัยธรรมชาติทางสู้รบนะครับ พี่น้องชาว AFC <coughs> และพื้นที่อำนาจรัฐนะครับ เฮาก็มาเบิ่งกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็มีพื้นที่อำนาจรัฐอยู่พร้อม <coughs> นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดสำคัญของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้ผมมาถึงพื้นที่หลบภัย นะครับของ พื้นที่หลบภัยทางอากาศนะครับ พี่น้องชาว AFC เดินเล่นเดินเที่ยวเบิ่งกันรอบๆนะครับ พี่น้องชาว AFC เนี่ยครับเป็น คล้ายๆโพรงถ้ำนะครับ เข้าไปอยู่ได้ ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ ก็เป็น EP ที่ 2 ผมก็ยังอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ลานหินปุ่มในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิงที่หลบภัยทางอากาศ สมัย สู้รบ สมัยผกคสู้รบกับทหารไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นคล้ายๆถ้ำโปง อาศัยหลบภัยข้างในอยู่ได้หลายคนนะครับ พี่น้องชาว AFC นอนได้ หลบภัยทางอากาศ และหน้าฝนยังหลบฝนได้นะครับ พี่น้องชาว AFC ทาง ทหาร ทิ้งระเบิดมาก็ บ่เป็นหยังนะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม8ก็ว่ากันไปACHILL Channel ครับ จะพาพี่น้องชาว AFC มาเบิงที่หลบภัยทางอากาศ ของผกค หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สมัยที่สู้รบกับ ทหารไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC เขาบอกว่าอยู่ได้ ตั้งแต่ 200 คนถึง 500 คนนะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นที่นอนหลับสบายเลยนะครับ ถ้า ทหารไทย ทิ้งระเบิดมาทางอากาศ ก็พรรค พวกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ก็จะเดิน จะเข้ามาหลบ ภัยทางอากาศที่นี่นะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นคล้ายๆถ้ำแต่โปร่งใสนะครับ พี่น้องชาว AFC เนี่ยผม ก็พาพี่น้องชาว AFC เดินมาเบิงที่หลบภัยทางธรรมชาติทางอากาศของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สมัยที่สู้รบกับ ทหารไทยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 12 EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ ออกจากนี้แล้วผมก็จะพาพี่น้องกลับบ้านนะครับ พี่น้องชาว AFC เบิง ที่ลุ่มหลบภัยทางทหาร ลุ่มหลบภัย การที่หลบภัยทางอากาศนะครับ เมื่อสมัยสงครามคอมมิวนิสต์นะครับ พี่น้องชาว AFC ที่ประชาชนจับปืนขึ้นมาสู้ทหาร เรียกร้องความบ่เป็นธรรมให้กับตัวเองนะครับ พี่น้องชาว AFC เราก็จะเดินเล่นเดินเบิ่งความสวยงามของที่หลบภัยทางธรรมชาติ หลบภัยทางอากาศ เกิดขึ้นเองธรรมชาติ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้วที่ พกข หรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ใช้หลบภัยที่ทหารไทยโยนระเบิดลงมาจากเครื่องบินนะครับ ก็มาหลบกันที่นี่ ที่นี่เขาบอกว่าใช้หลบบรรจุบ่ต่ำกว่าห้าคนนะครับ มีเป็นที่หลบภัย ซึ่งพรรค คข แกะป้องกันเพื่อความเสียเปรียบในการรบ นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่เก็บเสบียงอาวุธ มีลักษณะเป็นเทินหิน ขนาดใหญ่สองแห่งด้วยกัน คือก่อนมีโรงเรียนการเมืองการทหารประมาณ 200 เมตร สามารถบรรจุคนบ่ต่ำกว่า 500 คน และนี่คือทางสำนักอำนาจรัฐ ที่นี่บรรจุได้ 200 คนนะครับ พี่น้องชาว AFC แต่ถ้าตรงโรงเรียนการเมืองการทหารเนี่ย บรรจุได้ 500 คน ตรงที่ผมไปส่องคลิปนู้นนะครับ ตรงนั้นน่ะ น่าจะเข้าได้ 500 คนนะครับ พี่น้อง แต่ผมก็บ่เคยเข้าไปนะครับ พื้นที่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ พกข พื้นที่สีแดงนะครับ ใช้เป็นฐานสู้รบ พื้นที่ใหญ่ ใช้เป็นฐานสู้รบกับทหารไทย รัฐบาลไทย สมัย พกข นะครับ เรียกร้องความเป็นธรรม จากผู้มีอำนาจรัฐนะครับ พี่น้องชาว AFC ออกจากที่หลบภัยทางการเมืองการทหารแล้ว ผมก็มาเบิ่งสำนักงานอำนาจรัฐ ก็เป็นกระท่อมเก่าๆ นะครับ พี่น้องชาว AFC ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ เนื่องจากมันมีอายุมากแล้ว เป็นที่หุงหาอาหารทำกับข้าวนะครับ พี่น้องชาว AFC เฮาก็มาเบิ่งความเป็นมาของสำนักงานอำนาจรัฐ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอุทยาน ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 3 กิโล ซึ่งมีสถานที่ใช้ดำเนินการทางทหาร การปกครองมวลชน คล้ายคลึงกับศาลากลางจังหวัด ทางเข้าสำนักงานรัฐเป็นที่แคบๆ มีช่องแคบหิน มี <coughs> ลำธารเล็กๆ ไหลผ่าน มี ที่หลบภัยทางอากาศ บริเวณนี้มีบ้านเป็นไม้เป็นจำนวน มีกลุ่มข้าวต้ม โรงอาหาร ทอผ้า และสถานที่อบรม สอบจัดตั้งคุกสำหรับคุมขังความผิด บ้านพักระดับผู้บริหารพรรค หรือก็บริเวณสำนักรัฐนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องชาว AFC ที่ทำอาหารมีครกมองนะครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นที่หลบภัยทางการเมืองกับสำนักงานอำนาจรัฐนะครับ พี่น้องชาว AFC คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel สวีผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า EP นี้เป็น EP ที่ 12 EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เดินเบิงเดินเที่ยวที่หลบภัยทางอากาศ และสำนักงานพื้นที่รัฐ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิง พี่น้องชมกันอีกนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บายบาย ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ